สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันในเกม Line Play นะคะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชา VIP แล้วก็กาชาเพชรนะคะ แล้วก็ถ้าได้ของหินเนี่ย อาจจะมีการไขตู้แห่งความลับค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสุ่มเอ่อสุ่มกาชา VIP กันก่อนเลยละกันนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ซึ่งมันน่ารักมาก ครั้งแรกสองแคสนะคะ แล้วเราก็สามารถสุ่มได้ด้วยเพราะเราเป็น VIP อยู่เนาะ สุ่มเลยนะคะ รับคะแนน Circle โอ้ได้เมคอัพมานะคะ ไม่เป็นไร โอเค ต่อไปก็จะเริ่มเป็นบัตรฟรีนะคะ ซึ่งเรามีอยู่แค่เออสามสามอันเท่านั้นนะคะ มาเราจะมาสุ่มใบแรกค่ะทุกคน ของรอบนี้นะคะ คือมีของ super rare ของพวก super rare ขึ้นเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เยอะแบบเยอะเลย อุ๊ย ทุกคนบอกทีว่ามันไม่จริง เฮ้ย epic ทุกคน ดีใจมาก น่ารักนะคะ อันนี้ จริงๆ อยากได้อันนี้มากกว่านะ น่ารัก แต่ก็น่ารักเหมือนกัน เชอรี่ เอ้ย ไม่ใช่ เซบาสเตียนใจดีมาก คือ คือรอบนี้คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้ว ทุกคนคืออะไรอ่ะทำไมมัน อะไรจะดวงดีติดกันเฮ้ย อันนี้เป็นของที่อยากได้พอดีนะคะ เพราะว่ากระทะอันนี้มันน่ารักมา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 กเลย นี่เห็นไหม น่ารัก ชอบ เหลือใบสุดท้ายแล้วนะคะ คิดว่าคงอาจจะได้ของ rare หรือของ normal อะไรแบบนี้ คือ อ่า ใช่ เป็นไปตามคาด <laughs> พูดอะไรได้อย่างนั้นป้าอะของตกแต่งอะไม่เป็นไรจ้าอย่างน้อยเราก็ได้ epic มา แก น่ารักมาก ดูดีดูดี น่ารัก แต่ปากไม่ค่อยไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะเราว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าน่ารักดี ชอบ น่ารักมาก เดี๋ยวเราอะลองดู นี่ทุกคนดูความน่ารักของนาง โอเคค่ะ ใส่ผมอันไหนดีวะ แกตื่นเต้น epic ชิ้นที่สองในอวตารตัวนี้นะคะ ดีใจมาก ดีใจมาก อ่ะผมอันนี้ก็น่ารักดี ส่วนเมคอัพก็ อันนี้ไหม น่ารัก ทุกคนมันน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ ดูสิ โอ้ my god ตื่นเต้นมาก epic ชิ้นที่สองอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปเราก็เหลือเป็นการสุ่มเอ่อกาชาเพชรนะคะ คือ คือเรามีเราสุ่มได้แค่รอบเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นแบบรอบเดียวหมายถึงว่าตอนนั้นสิบครั้งอะไรเงี้ย คือเราจะการได้หินนะคะ อยากได้มากๆ เพราะว่าเรามีต่อทอที่มีแคสอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราได้ของหินเนี่ย เราก็จะเอาต่อทอส่งของ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย เหมือนว่ารอบนี้ดวงจะมานะคะ และได้ผมที่ต้องการด้วยนะคะ เพราะผมนี้มันน่ารัก นี่เป็นไง ทุกคนน่ารักไหม ดูดูเอ้ย ตื่นเต้นจังเลยทุกคนเรากำลังจะไขตู้ได้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ทำการส่งความได้แล้ว เราส่งมาสามชิ้นนะคะ คือ คือตัวนี้นะคะ คือแคสมันเหลือไง มันเรามีตัวละห้าสิบแคสใช่ปะแต่ตั้งสี่ร้อยแคสนี่คือตัวนะ <laughs> คือมีห้าสิบแคสสองตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งสามสิบแคสก็จะเหลือยี่สิบแคสใช่ไหม โอเค แล้วก็ อันนี้สามสิบแคสอันนี้ตัวนี้เหลืออีก ยี่สิบ โอเค เราก็จะสามารถไขตู้ได้นะคะ นี่เราก็จะทำการแคปรูปเอาไว้นะคะ นี่ รับเลย นี่ทุกคน ตื่นเต้นตื่นเต้น ตู้ ตู้อันที่สามปะหรือหรือหรือสองวะ แต่รู้สึกว่าตามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเราไม่เสียตังค์เนาะ <laughs> ตาน้องง่วงมากเลย แต่มันก็น่ารักดีนะ น่ารักนะเราว่าก็โอเคอยู่ไม่แย่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ คือคลิปนี้เป็นแค่คลิปที่ชดเชยจากวันเสาร์ที่เราไม่ได้อัพคลิปนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ